หลายคนคิดว่าหนังเรื่องนี้นะครับผมเป็นหนังที่เรียกได้ว่า แย่มากถึงว่าไม่สนุกเลยแต่ผมคิดว่ามันสนุกครับผม สวัสดีครับพวกผมอิงจากช่อง JACKINK Studio Movie ผมครับผมวันนี้ผมผมจะมารีวิวหนัง ภาพยนตร์เรื่องนี้กันเลยครับผม JURASSIC World Dominion ครับผมหรือว่า Jurassic World ทวงคืนอาณาจักรครับผม นี่เป็นหนังไตรภาคที่สามในจักรวาล Jurassic World และเป็นหนังภาคที่หกของหนังในชุด Jurassic Park นะครับผมก็เรียกได้ว่าภาพยนตร์ Jurassic World Dominion เนี่ยเป็นภาพยนตร์ที่เรียกได้ว่า ก่อกำเนิดมาตั้งแต่ประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ครับผมจากความคิดสร้างสรรค์ของ Steven Spielberg นั่นเองนะครับผม และตอนนี้ผมเดินทางมาถึงหนังไตรภาคของชุด Jurassic Park เป็นภาคที่หกนะครับผมถ้าเป็นอยู่ใน Jurassic World เนี่ยก็คือหนังภาคที่สามนั่นเองครับผม ก็เลยว่าภาคนี้จะเป็นการปิดไตรภาคอย่างสมบูรณ์ของ Jurassic World ที่สร้างมาสามภาคครับผมโอ้โหเรียกได้ว่า เดินทางเร็วมากครับผมสำหรับปีนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะผมว่าเนื้อเรื่องมีความน่าสนใจขนาดไหนอู้ผมอยากจะพูดอะไรกับเพื่อนๆเยอะมากเลยครับผม อ่ะครับผมมารีวิวกันเลยดีกว่าผมโอเคครับผมก็หลังจากที่เราเนี่ยโอ้แล้วงั้นผมไปดูมาแล้วก็เป็นยังไงบ้างล่ะก็มาพูดถึงเลยกัน ถามว่าเป็นยังไงบ้างล่ะ ถามบอกเลยว่าโคตรสนุกเลยเฮ้ยสนุกแบบไม่คาดคิดมาก่อนนะผมเพราะว่าเป็นหนัง Jurassic World ที่เรียกได้ว่าฮึดกลับขึ้นมาอีกครั้งหลังจากที่ภาคที่สองเนี่ย Fallen Kingdom เนี่ย เฮ้ยมันอันนี้ไปหน่อยวะมันมันดูแล้วมัน drop ๆลงมาจากภาคแรกหน่อยเนาะ โอ้แต่ก็พอภาคสองอ่าภาคสามออกฉายเฮ้ยดีขึ้นเลยครับผมดีขึ้นเลยถือว่าสุดยอดนะผมผมให้คะแนนเนี่ยดีแน่นอนนะผมสำหรับภาคนี้ก็ผมไม่คิดว่าภาคเนี้ยมีอะไรน่าสนใจเยอะครับผมไม่ว่าจะเป็นส่วนของเนื้อเรื่องอะไรต่างๆก็รวมถึงข้อดีของผมก็ข้อดีก็มีส่วนของผมชื่นชมเลยก็คือเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องหลายคนอาจจะหลายคนก็บอกว่าไม่ชอบนะเพราะว่ารู้สึกเหมือนจะไปโฟกัสที่คนมากกว่าใช่ไหมแต่ผมคิดว่ามันออกมาดีมากเลยนะใน part มนุษย์กับ part ไดโนเสาร์ซึ่งผมคิดว่าแบ่งออกมาได้ดีนะคือแบบว่ามันยังมีอะไรกลมกลืนกันอยู่ถึงแม้นะคนบอกบอกว่าเฮ้ยมันมี part มนุษย์ที่พูดแบบมากเกินไปผมก็คิดว่า part มนุษย์ที่พูดไปอ่ะมันอาจจะเป็นส่วนที่สำคัญนะเพราะว่าในอนาคตอ่ะเฮ้ยมันเป็นส่วนที่สำคัญมากๆเพราะว่า ตรงเนี้ยเป็นจุดกำเนิดของไดโนเสาร์โลกล้านปีเลยนะครับผมก็คิดว่าโอ้โหก็ถือว่าแบบเนี้ยสุดยอดแล้วในเรื่องเนื้อเรื่องที่ดำเนินมาแบบสุดๆเลยอ่ะโอ้โหแล้วเนื้อเรื่องเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรกักไว้เลยนะ ปล่อยหมดปล่อยอะไรมาหมดโอ้โหผมคิดว่าไดโนเสาร์เนี่ยโอ้โหสุดยอด ในการต่อสู้มีความโอ้โหมันมากเลยแต่ละฉากเนี่ยหืมผมบอกเลยมันมากเลยครับผม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่พูดข้อดีไปเลยเนี่ยผมก็คิดว่านักแสดงเฮ้ยโอ้โหนักแสดงนี่มาตั้งแต่ภาคหนึ่งแล้วเนาะ เขาบอกกันนะผมว่าภาคนี้เนี่ยจะกลับมาครบชุด ซึ่งผมก็เอ้ยกลับมาครบชุดรวมชุด Jurassic Park ด้วยหรือเปล่าพอพูดไปพูดมาอ้าวโอ้โหพี่เอ็นมาคอมมาก่อนใครในในทางด้านของ Fallen Kingdom นะครับผมและก็ภาคนี้ มากันครบทั้งสามคนเลยทีเดียวก็คือดรเอลลี่แล้วก็ส่วนของดรแกรนแล้วก็เอียนมัลคอมนั่นเองนะครับผมกลับมานะสามคนนี้กลับมาเช่นเคยครับผมเรียกได้ว่ากลับมาในครั้งนี้น่าจะเป็นตัวดึงดูดของแฟนๆยุค เก้าสิบ ได้เลยนะโอ้โหกลับมาดูหนังอีกครั้งในโรงภาพยนตร์นะครับผมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่า ตัวละครเก่าๆเป็นยังไงบ้างเฮ้ยดีเลยนะตัวละครเก่าๆไม่ว่าจะเป็นโอเว่นที่รับบทโดยคริสแพสนะครับผม ที่เรียกว่าโอ้โหพี่แกหล่ออีกแล้วภาคนี้เออหล่อมากเลยครับผม แล้วก็อีกคนนึงครับผมสำหรับไบดัสลัส ฮาร์เวิร์ดนะครับผมหรือว่าที่มารับบทเป็นแคลร์นั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกคนนึงนะผมที่เฮ้ย สวยขึ้นอีกแล้วโอ้โหแล้วก็เป็นอีกเชิดหน้าชูตาอีกครับผมก็คือทางด้านของอลิซาเบธเบลล่าเชอร์มอนนั่นเองนะครับผมที่รับบทเป็นทางด้านของ ไมชิ ของล็อกวูดนั่นเองนะครับผมไมชิล็อกวูดนะครับผมหลังจากที่ภาคอ่าหลังจากที่ภาคสามเนี่ยเอาภาคสองเนาะ แต่จากที่ภาคสองเนี่ยเขามีบทไปเนาะโอ้โหบทเด่นมากเลยภาคนี้โตขึ้นมาเยอะเลยนะผมโอ้โหผมบอกเลยว่าสวยมากนะคนนี้แล้วก็รวมถึงแคลร์ด้วยนะที่สวยเหมือนเดิมครับผมรวมถึงทางของอีกคนหนึ่งที่บทมาเด่นช่วงในท้ายนะก็คือ ดิเวนด้าไว้นะครับผมรับบทเป็นเคล่านะครับผมที่มาช่วยโอเว่นเนี่ย หนีรอดจากการโดนในสองขับได้ครับผมแล้วก็อีกคนนึงก็คือราเดอร์แล้วก็เจฟโกรุกนะครับผมแล้วก็รวมถึงแซมมี่ก็มาเหมือนเดิมนะแล้วก็ส่วนใหญ่ตัวท้ายก็จะเป็นพวกตัวประกอบทางนั้นนะครับผมแต่ก็ทางด้านของ อามาดุนอาร์มตีที่มารับบทเป็นแรมซี่โคที่เป็นคนผู้ช่วยของตัวร้ายในภาคนี้นะครับผมโอ้โห ซึ่งตัวร้ายก็ถามไปแล้วเนี่ยว่าเป็นใครล่ะตัวร้ายเนี่ยเฮ้ยตัวร้ายคนนี้เลยผมก็คือ คนนี้เลยนะครับผมที่ผมไปดูมาเนี่ยเฮ้ยโอ้โห ที่เขารับบทเป็นลูอิสนั่นเองนะครับผมซึ่งลูอิสคนนี้เนี่ยรับบทโดยแคมเบอร์สกอตนั่นเองนะครับผมโอ้โหนี่ผมจำได้เลยนะว่าเขาเคยแสดงหนังยุค เก้าสิบ นะเออคนนี้จำได้เลยอ่ะส่วนใหญ่ก็ตัว ถามว่า มีอะไรข้อน่าจะสนใจนะเดี๋ยวเราไปคุยกันท้ายคลิปนะโอเคครับผมอ่ะแล้วเดี๋ยวมาพูดถึงส่วนของ อะไรต่อมาต้องพูดถึง ซี จี ไอ สิครับถามว่าไดโนเสาร์เนี่ยเป็นยังไงบ้างสำหรับไดโนเสาร์ของ ภาพยนตร์เรื่อง Jurassic World Dominion ก็ยังอยู่ในระดับที่ดีเลิศครับผมผมถามว่าในตัวอย่างเราจะเห็นใช่ไหมมันเป็นฉากหนึ่งเนาะที่โอเอ่อทางด้านของโอเว่นเนี่ยขับไดโนเสาร์อ่าขับม้าไล่ไดโนเสาร์เนาะคือเกเนาะครับผมเตโก้เนาะไกลเห็นไล่อยู่นะแล้วก็ในหนังเนี่ยก็ผมว่าไอ้ฉากนี้มันมีแบบลอยๆนิดนึงใช่ไหมแต่แต่ผมว่าเอ้ย มันส่วนฉากอื่นเนาะออกมาดีมากสวยครับผมภาพสวยมากเลย ซี จี ไอ ออกมาดีมาก เหมือนแบบเราอยู่จริงๆเลยอ่ะโอ้โหเหมือนเราหลุดเข้าไปอยู่ในโลกล้านปีจริงๆเลยครับผมโอ้โหถือว่าสุดยอดนะผมสำหรับ Jurassic World นะครับผมสำหรับ ซี จี ไอ ของภาพยนตร์เรื่องนี้ อ่ะแล้วมาต่ออีกหนึ่งข้อที่ผมคิดว่าเป็นที่ผมคิดว่ามันกระตุ้นให้เราแบบ ดูได้ตลอดเวลาซึ้งตลอดเวลาก็คือการดำเนินเรื่อง การดำเนินเรื่อง ผมถามไว้เลยว่าก็ต้องยกให้กับผู้กำกับนะครับผมซึ่งผู้กำกับนะก็ไม่ใช่ครับผมก็คือ โคลิน เทเวโรนั่นเองนะครับผม ก็คือผู้กำกับจาก Jurassic World ภาคแรกนั่นเองครับผมรวมถึง Steven Spielberg นะครับผมเป็นร่วมนั่งแท่นเป็นโปรดิวเซอร์หรือผู้อำนวยการสร้างนั่นเองนะครับโอ้โหพี่แกนี่ดูจักรวาล ทุกจักรวาลเลยก็ว่าได้ครับผมโอ้โห ก็สำหรับโคลิน เทเวโรเนี่ยมากำกับเป็นในภาคเนี้ยเหมือนเขารู้จุดประเด็นนะว่าเฮ้ยคนดูอ่ะไม่ชอบพามนุษย์คุยกันมากกว่าเลยปรับมาเปลี่ยนเป็นการต่อสู้ของไดโนเสาร์มากขึ้นรวมถึงเอา part มนุษย์ที่แบบไม่ไม่สู้ด้วยแต่ให้ไดโนเสาร์สู้กันเองเออผมคิดว่าออกมาดีออกมาดีออกมาดีสุดยอดนะผมสำหรับเรื่องนี้ ก็เอาใจพามนุษย์ดีจริงๆนะสำหรับเออเอาใจคนดูหน่อยเนาะ อีกอย่างหนึ่งที่ผมว่าพลาดไม่ได้แน่นอนสำหรับแฟนๆทางด้านของแฟนๆทางด้านของแฟนๆ Jurassic World นะผมก็คือเพลงประกอบนั่นเองนะครับผมโอ้โหเพลงประกอบถ้าใครฟังมาแล้วเนี่ยติดหูแน่นอนนะผมก็คือเพลงนี้เลยเนาะสำหรับ Jurassic World นะผมก็เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังเลยเนี่ยครับผม อ่ะโอเคครับผมนี่ฟังไปแล้วเป็นไงบ้างครับบอกเลยว่าเพราะติดหูไม่ว่าจะเป็น Jurassic Park Jurassic World ที่เรียกได้ว่ากลับมาแบบครบครันครับผมสำหรับเพลงประกอบสุดอลังการครับผมตั้งแต่ยุค เก้าสิบ เลยนะผมสำหรับ Jurassic Park เนี่ยก็โอเคก็พูดคุยเพียงเท่านี้นะสำหรับการรีวิวหนังถามว่ามีข้อเสียไหมผมเนี่ย มีนะแต่ คือแบบไม่ออกจริงพูดไม่ออกจริงว่าเฮ้ยมันตรงไหนดีจะเอาตรงไหนดีมันเป็นจุดพลาดผมว่าว่ายังยังมีจุดพลาดแต่ผมคิดยังคิดไม่ออกเหมือนกันนะอ่ะก็ถามถามว่าจุดพลาดมีไม่มีนะครับผมก็มีบางส่วนนะก็ที่จะมีพลาดที่ผมแบบตัดคะแนนไปนิดนึงนะอ่ะก็ไปพูดถึงการที่ผมให้คะแนนเลยแล้วกันเนาะก็ผมจะให้คะแนนภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมก็สรุปเลยว่าให้คะแนนเลยนะกันนะครับผมว่าเดี๋ยวเราไปคุยกันท้ายคลิปเนาะโอเคสรุปแล้วผมผมจะให้คะแนนภาพยนตร์เรื่อง Jurassic World Dominion ไปที่ ให้ไปเลยครับผมไปที่ แปดจุดห้า เต็มสิบครับผมโอ้โหตอนแรกเนี่ยตอนแรกจะให้ทางด้านของแปดเต็มสิบนะในใจแต่พอมาดูตอนท้าย การจบลงเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยเฮ้ยโอ้โหจบลงแบบสวยไปดูกันครับผมว่ามันจะจบยังไงทำไมผมถึงให้ แปดจุดห้า ไปชมกันเลยครับผมกับสปอย โอเคมาพูดคุยในท้ายคลิปกันเหมือนเดิมผมซึ่งวันนี้การพูดคุยในท้ายคลิป Jurassic World Dominion เป็นยังไงบ้างไปฟังกันเลยผมตรงนี้ spoil นะครับผมมี spoil นะถ้าใครยังไม่ได้ดูหรือว่าอะไรก็ตามปิดไปก่อนนะผมแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดูเนาะโอเคผมมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมอ่ะ Jurassic World Dominion ครับผม Jurassic World Dominion นะผมก็จะเป็นการเนี่ยเล่าเรื่องราวต่อจากทางของ อันนี้พอดีนะผมจะ Fallen Kingdom ประมาณสี่ปีนะประมาณสี่ปีได้เออก็ หลังจากที่เราได้ทราบกันเนาะว่าไดโนเสาร์นี่หลุดมาเนาะเออเขาก็มีการบอกรายละเอียดเหมือนภาคแรกเลยครับผมที่แบบมีข่าวขึ้นมาแล้วเหมือนภาคแรกเป๊ะเลยครับผมเออผมว่าคิดออกมาดีนะซึ่งหลายคนอาจจะทราบดีว่าทำไมไดโนเสาร์เนี่ยมันต้องเกี่ยวกับ ไดโนเสาร์เนี่ยคือมันต้องเกี่ยวกับอะไรต่างๆใช่ไหมซึ่งในภาคนี้ มนุษย์เนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับการที่ โลกเกิดการปฏิวัติอีกครั้งก็คือมีพามนุษย์ที่เป็นคนสร้างองค์กรขึ้นมาหลังจากที่โอโหอินเจนพี่กินพี่พี่เขากินไปทั้ง Jurassic Park เลยผมสำหรับ ทั้งภาคของ Jurassic Park มาถึงทางของ Jurassic World ก็มีทางด้านของ อ่าทางด้านของ Doctor Who เนาะที่แบบว่ามีทางด้านอินเจนเหมือนกันนะอินเจน แล้วก็ภาคเนี้ยมีภาคที่สองเนี่ยก็เป็นทางด้านของลูกชายของ ล็อกวูดนะครับผมล็อกวูดอ่าลูกชายของล็อกวูดเนาะแล้วก็อีกคนนึง ในภาคสามนี้ เรียกได้ว่าโอ้โห ลูอิสนะครับผมร่วมมือกับทางของ Doctor Who ก่อตั้งบริษัทนี้ขึ้นมา จำไม่ได้นะว่าชื่อบริษัทอะไรอ่ะผมลืมชื่อไปเลยครับผมลืมชื่อไปนะ ชื่ออะไรนะโซโซอะไรสักอย่างนี่แหละผมจำชื่อไม่ได้นะผมแต่มีอยู่ในหนังครับผมมีอยู่ในหนัง ใครไปดูถ้าใครพอทราบก็บอกมาใต้คลิปได้นะเออผมก็ลืมบ้างนะครับผมจำชื่อไม่ได้หมดหรอกครับผม อ่ะแล้วก็มาพูดถึงส่วน อ่าอะไรต่างๆไปแล้วเนาะแล้วก็พูดถึงตัวนี้กันบ้างดีกว่าไดโนเสาร์ไดโนเสาร์เนี่ยน่าจะเป็นตัวดึงดูดของ เอ่อเด็กๆหรือว่าคนดูทุกคนนะผมก็เนาะแล้วเข้าไปดูเนี่ยเราได้อะไรรู้อะไรต่างๆนะผมไม่ว่าจะเป็นในภาคนี้ไดโนเสาร์ที่เราพบกันเนี่ยโอ้โหนานมากแล้วผมตั้ง ครั้งนี้ผมจะย้อนกลับไปในยุคครีเทเชียสเลยนะครับผมโอ้โหภาคนี้จะไม่มีแค่ทีเร็กแล้วนะครับผมภาคนี้ยังจะมีทางด้านของตัวร้ายในภาคนี้ของไดโนเสาร์นะผม เทียบเท่ากับทางด้านของการตัดยีนของอินโดนัสเล็กนั่นแหละครับผมแล้วก็รวมถึงบลูอ่ะขอพูดบลูก่อนแล้วกันเนาะบลูเนี่ยสำคัญมากเลยเนาะบลู หลายคนถามว่าอ้าวบลูมีลูกได้ไงแล้วครับผมเพราะว่าบลูเนี่ยมี เป็นแรปเตอร์ตัวเดียวที่รอดมาจากในบนเกาะได้เนาะก็มาเฉลยกันแล้วนะผมว่าในเขาได้ ซึ่งในตอนที่ด็อกเตอร์ฮูเนี่ยทำการผลิตแรปเตอร์เนี่ย ผลิตบลูขึ้นมาเนี่ยเขาได้ใช้ ยีนของกิ้งก่าที่เป็นแบบว่าสามารถผลิตลูกได้โดยไม่ต้องผสมพันธุ์นะครับผมซึ่งโอ้โห เรียกได้ว่ากลายเป็นว่าลูกที่ออกมาเนี่ย จะทำให้ลูกของบลูเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะผมรวมถึงทางด้านของ ลูกชายของ ล็อกวูดด้วยนะผมนะคุณตาของล็อกวูดนะครับผมน้องคนนี้เออก็ก็จะมีเหมือนกันรับรับสืบทอดมาจากแม่นะผมถ้าแม่คนนี้คืออยู่มาตั้งแต่ Jurassic Park นะถ้าจำได้นะครับผม ก็เรียกว่าถ้าถ้าไม่มีเขาเนี่ยก็เรียกว่าโอ้โหไปเพลินเลยนะโอ้โหถือว่าสุดยอดนะผมอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมพูดค้างไว้ก็คือไดโนเสาร์เนาะไดโนเสาร์ที่ผมคิดว่าผมชอบเนี่ยไดโนเสาร์ชอบเนี่ยอยู่เลือกไม่ถูกเลยนะ แต่ในใจเนี่ยก็ยังชอบทีเร็กเหมือนเดิมนะผมตัวร้ายเนี่ยอ่ะมาพูดถึงตัวร้ายเนาะตัวร้ายของ ฝั่งอันนี้บ้างดีกว่าไดโนเสาร์เนาะไดโนเสาร์เนี่ย Jurassic World Dominion เนี่ยไดโนเสาร์เนี่ยมีหลากหลายสายพันธุ์มากเลยก็คือเดี๋ยวผมจะสืบหามาให้ดูนะว่าตัวอะไรบ้างเนี่ยเออมีหลายตัวเลยนะก็ขอเลือกมาเป็นสองสามตัวนะอืมก็คือด้านของจีแกนโนโทซอรัสนั่นเองนะผมนี่เป็นไดโนเสาร์ที่กินเนื้อเนี่ยบนบกในที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสามนะครับผมที่หลังจากที่เขาค้นพบมาเนี่ยโอ้โหเป็น ในยุคครีเทเชียสนะครับผมโอ้โหตัวนี้เนี่ยจะมาเป็นคู่ปรับของเรานะครับผมใน ให้พี่ทีเล็กของเราเนี่ยได้ฟัดกันอย่างเมามันแน่นอนครับผมอ่ะมาถึงการสปอยครั้งสุดท้ายที่เรียกว่าสุดท้ายจริงๆแล้วก็คือ ถามว่าฉากไหนที่ผมชอบ ผมชอบฉากนี้เลยผมในเมืองจำชื่อเมืองไม่ได้เอ่อชื่อเมืองอะไรเมลต้าปะผมจำชื่อเมืองไม่ได้แต่ชื่อเมืองนั้นแหละ ที่มันเป็นตอนนั้นโอเว่นกับแคลร์นะผมไปตามหา แล้วของไปตามหาทางด้านของ ลูกสาวนะผมไปตามหาลูกสาวที่นั่นแล้วก็ไปเจอทางด้านของ ทางด้านของ ก็คือไมซี่นะผมแล้วก็ได้ไปเจอกับเครานะผมซึ่งก็มีการเกิดอะไรต่างๆมากมายเลยนะครับผมโอ้โหฉากนี้เนี่ยคือ เราได้เห็นทางด้านของตัวร้ายอีกหนึ่งตัวที่แบบว่าเป็นปฏิบัติการนั้นร่วมกันนะผมก็คือ ดิดิเซนราแมนนะผมซึ่งเขาเนี่ย คือเขาเป็นผู้ร่วมกันกับลูอิสนะครับผมซึ่งคนนี้เนี่ยโอ้โหแสบเหมือนกันนะแสบใช่เล่นเลยนะก็เรียกได้ว่า แบบว่ามีแล้วในครั้งนี้มีตัวไดโนเสาร์ตัวใหม่นะผมที่เป็นพันธุ์เดียวกับแรปเตอร์เลยนะก็คือการตัดยีนให้มันแบบว่า คล้ายๆกับการที่ กับอันนี้เลยผมทางด้านของอินโดแรปเตอร์ที่เวลาพอส่อง อ่าทางด้านของปืนเลเซอร์ไปที่ใครเนี่ยคนนั้นเนี่ยคล้ายๆว่าจะเป็นเป้าหมายแล้วมันจะไม่กัดมันจะไม่ปล่อยเลยนะผมเรียกได้ว่าโอ้โหเรียกว่าสวยมากเลยผมสำหรับตัวนี้น่ากลัวนะผมสำหรับตัวนี้ ก็เป็นฉากที่การไล่ล่านะผมแล้วก็มีการฉากไดโนเสาร์สู้กันแล้วก็ฉากต่อยตัวโอ้โหฉากนี้มันมากเลยผมบอกเลยว่าเป็นประมาณสิบนาทีได้นะฉากเนี้ยโอ้โหฉากนี้มันมากเลยผมสำหรับและก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะที่โอเว่นเนี่ยโอ้โหขับ ซิ่งหนีทางด้านของแรปเตอร์นะครับผมโอ้โหผมนี่ว่าตัวเนี้ยแสบแสบแสบจริงผมเป็นฉากหนึ่งฉากที่ผมชอบมากเลยนะผมโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นฉากที่ผมชอบมากเลยแล้วก็อีกฉากหนึ่งก็น่าจะเป็นฉากประทับใจนะผมที่จบอย่างสมบูรณ์เลยนะผมสำหรับไตรภาคจูราสสิกว่ามนุษย์กับไดโนเสาร์ก็อยู่ร่วมกันไปตลอดครับผมโอเคผมแล้วก็จบแบบสมบูรณ์ปิดไตรภาคเป็นที่เรียบร้อยครับผมและพอมันนี้ไม่มี end credit ครับผมก็จบแบบสมบูรณ์แล้วนะครับผม โอเคครับผม อ่ะ ก็จบไปแล้วผมสำหรับการรีวิวหนัง JURASSIC World Dominion JURASSIC World ทวงคืนอาณาจักรครับผม ก็นี่เป็นหนังภาคสุดท้ายไตรภาคภาคสุดท้ายแล้วนะครับผมของ Jurassic World นะครับผม ก็เดี๋ยวไปรอลุ้นว่าทาง Universal จะทำต่อหรือไม่นะครับผมก็รอลุ้นต่อไปเนาะโอเคครับผม ก็ ขอพูดนิดนึงนะครับผมว่าอ่า สำหรับช่อง JACKINK Studio Movie เนี่ยที่ตอนนี้ที่ได้ถูกปิดไปเนี่ย ตอนนี้เราได้กลับมาเปิดใหม่อีกเป็นอีกช่องหนึ่งแล้วนะผมก็จะไม่เกี่ยวกับช่องเก่านะผมช่องเก่าก็ถือว่าเป็นการยกยอดไปแล้วกันนะครับผมโอเคครับผม ก็อย่าเพิ่งมากดติดตามมันเยอะๆนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปโปรโมทที่ JACKINK Studio ให้ครับผมโอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยผมใครที่ชอบอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ